ตอนนี้ก็ได้ทำการตกปลาแล้วนะครับ แล้วก็กด N เนาะ ก็จะได้แก๊สแล้วนะครับ ขอบคุณรีบๆไปได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ได้ใช้ดาบไฟแล้วนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเซิร์ฟ Diamond City กันนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็สามารถดาวน์โหลดในลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนติดตั้งคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามา รีวิว สถานที่ภายในเซิร์ฟนะครับ ว่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่นะครับสำหรับภายในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็เป็นแนว RP นะครับ เป็น RP 95% แล้วก็DM 5% นะครับเซิร์ฟนี้เป็นแนวสวมบทบาทเนาะก็สำหรับใครที่มาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ roleplay นิดนึงเนาะก็ขอความร่วมมือนะครับ ก็ โอ้โหเกือบโดน <laughs> เดี๋ยวเราไปข้างทางกันดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะพามา รีวิวสถานที่ต่างๆ ภายในเซิร์ฟแล้วกันเนาะก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เรากด Y นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากระเป๋านะครับ แล้วเราก็ลอง GPS ดู GPS ก็ไม่ต้องพิมพ์ทับก็ได้นะครับ พิมพ์ในนี้ก็ได้ แล้วก็สถานที่ทั่วไปนะครับ ก็มีอู่ซ่อมรถร้านอาหารโรงพยาบาลนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเจมี <laughs> โอ้โห บ้านนายกสุดหล่อ แล้วก็เดี๋ยวเราทับ GPS ดีกว่า แล้วก็งานถูกกฎหมายเนาะก็มีเก็บหอย เก็บส้มฆ่าวัวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็งานผิดกฎหมายเนาะ งานผิดกฎหมายก็จะมีพวกจุดขายนะครับ เพราะว่าพวกจุดขนนี่จะซ่อนจุดเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่จกปูนด้วยเนาะ แต่ว่าผมจะไม่เปิดใน map ให้ดูนะ เพราะว่าแอดมินเขาซ่อนจุดไว้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดแรกก่อนเลย เดี๋ยวเราจะไป โรงพยาบาลก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันเลยดีกว่า โอ้โห โรงพยาบาลสวยอยู่นะ ดูดิ สวยมากเลย เขาทำเซิร์ฟได้สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงพยาบาลกันเลยดีกว่านะ ก็วิ่งเข้าไปเลย พอเราเข้ามาในโรงพยาบาลก็มี ATM แล้วก็ มีตู้น้ำสำหรับเติมเลือดนะครับ ใช่ปะ น่าจะใช่นี่นะ กดเติมเลือด ใช่ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ที่สำหรับหมอนะ โรงพยาบาลก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป สถานที่ต่อไปกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปตลาดเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดกลางเมืองเนาะเราก็เดินเข้าไปเลย ตลาดกลางเมืองโอ้โห สวยมากเลยนะดูดิดูเขาตกแต่งดิสีไฟสวยมากเลย ตรงนี้ก็เป็น ปลาทะเล ร้านเก็บหอย ตลาดกลางเมืองก็จะเป็นพวก ตลาดขายของเนาะขายของถูกกฎหมาย ตรงนี้เป็นร้านแร่ ตลาดกลางเมืองก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไป ดูงานกันดีกว่านะครับว่างานอะไรน่าทำบ้างนะเดี๋ยวเราขอทับ GPS นะครับ แล้วก็ถูกกฎหมาย แล้วก็ ไปลองไปตกปลากันดีกว่านะครับใกล้ๆ เดี๋ยวเราตัดไปตอนถึงที่ตกปลาเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็มาถึงที่ตกปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะว่าตกยังไง ต้องทำไงบ้าง กด N เพื่อตกปลาปะ คุณไม่มีเหยื่ออ๋อต้องมีเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหาดูตรงนี้ว่า ทำไงเนาะ เหยื่อก็ซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ ทับ BUY นะครับ นี่นะครับเป็นเหยื่อตกปลาต้องซื้อเบ็ดด้วยปะแล้วก็ซื้อเบ็ดไปด้วยเลยไม่ต้องซื้อหลายรอบ ซื้อไปอย่างละหนึ่งนะครับ ความจุกระเป๋าเต็มโอ้จบละ <laughs> เดี๋ยวผมต้องทิ้งของสักอย่างนะ ทิ้งอะไรดี ทิ้งน้ำเปล่าก็ได้ ทิ้ง5อันเลยได้ปะ โอเคทิ้ง แล้วเราก็ซื้อเหยื่อเนาะ เหยื่อได้แหละ เราก็เดินมาตรงนี้เนาะแล้วก็กด N ป่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการตกปลาแล้วนะครับ ตกได้ปลาฉลามเลยปะเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการตกปลาแล้วนะครับก็ผมชอบเซิร์ฟนี้มากเลยนะ เสียใจด้วยคุณไม่ได้ปลาอ๋อมันจะสุ่มให้เราเดี๋ยวผมขอไปซื้อเหยื่อ <laughs> ผมไม่ยอมต้องจะ <laughs> ผมไม่ยอมผมต้องตกให้ได้ ซื้อเหยื่อใหม่ <laughs> ปลาฉลามตัวทั้งใหญ่ตกไม่ได้ได้ไงวะ ตกต่อแก้มือ ผมชอบเซิร์ฟนี้อย่างหนึ่งเนาะก็สังคมเขาดีมากนะเซิร์ฟเนี่ยก็สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็สามารถโหลดมาเล่นกันเยอะๆได้นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวงานต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เราก็ทับ GPS เนาะ แล้วก็งานถูกกฎหมาย งานแปลกๆงานส่งแก๊สดีกว่านะครับแปลกๆดีเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ส่งแก๊สเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงงานส่งแก๊สแล้วเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆจุดเกิดเด็กใหม่เลยนะจุดเกิดเด็กใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะก็สำหรับใครที่เป็นเด็กใหม่ก็ผมแนะนำงานนี้นะครับเพราะว่าใกล้จุดเกิดเด็กใหม่ดีนะครับแล้วก็ทำง่ายด้วยแล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็กด N เนาะ ก็จะได้แก๊สแล้วนะครับก็จะไปส่งตามที่ส่งเลยเนาะโอ้ยโทษทีครับ <laughs> ขึ้นรถผิดคัน ตอนนี้เราก็ได้แก๊สแล้วเนาะ มันก็จะบอกใน map นะครับว่าจุดส่งแก๊สอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็ขี่ตามจุดส่งแก๊สไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วอ๋อมันจะส่งเป็นบ้าน อ๋อส่งตามบ้านเยสเท่ว่ะ โอ้โหได้800อะไรเนี่ย ขอรีรถ ไปได้แล้วไอ้สัตว์ อะไรเนี่ย อ้าวก็ตีเนาะ คนในบ้านทำไมคนสตีนเนี่ยวะเดี๋ยวเราไปเก็บ <laughs> เอาเซิร์ฟนี้ปั่นดีกว่าเดี๋ยวเราไปเก็บต่อดีกว่า เดี๋ยวเรามาส่งต่อนะครับ ถ้ามันด่าผมอีกนะผมจะเคกคนที่ดูอยู่ในบ้านเลยนะ ไหนผมขออีกรอบดิ ผมกระทืบยันในบ้านนะถ้ามันด่าผมอะ ไปต่องั้นไปต่อดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วเนาะ ไหนมาดูเจ้าของบ้านหลังนี้จะว่าไง ไหนเข้าไปดิ ขอบคุณรีบๆไปได้แล้ว <laughs> สำหรับงานส่งแก๊สก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดู งานผิดกฎหมายกันบ้างดีกว่านะครับ ทับ GPS เอ้ยทับ GPS ไม่มีดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูงานจกปูนเนาะ ว่าจะอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าผมน่าจะปิดแผนที่ไว้เนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงจุดจกปูนแล้วเนาะผมขออนุญาต ปิดแผนที่ไว้นะครับก็แอดซ่อนจุดไว้เนาะก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะเพราะว่ามันง่ายมากเลยเราก็เดินมาตรงนี้แล้วก็จบกด N เลยเนาะ ตอนนี้ก็ได้จกปูนแล้วนะครับ ก็รอ ได้ปูน1แล้วก็ EXP 2นะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เอาปืนมาจกปูนเฉยเลย เดี๋ยวผมขอเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันต่อไปก็ ทับ GPS เนาะ แล้วก็ผิดกฎหมาย แล้วก็ ตรงไหนขายปูน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขายปูนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ขายปูนแล้วนะครับเขียนว่าอะไรเนี่ย คนรับซื้อปูนเถื่อนแล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้เลยนะ อะไรเนี่ย <laughs> แล้วเราก็กด N เลยนะครับ กรุณาใส่จำนวน4ป่ะน่าจะ4แหละ โอเคก็ได้เงินแดงมา 2,500 นะครับเอ้ย 2,400 นะครับก็ สำหรับที่ขายปูนก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาวุธ donate เนาะ อาวุธ donate ก็ แอดมินก็ได้เสกให้ผมมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะดูอาวุธ donate กันก็มี2อย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูดาบไฟกันเลยเนาะ ดาบไฟปะตอนนี้ก็ได้ใช้ดาบไฟแล้วนะครับ แอดลงมาลองให้ผมตีหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาลองประสิทธิภาพของ ดาบไฟเนาะว่าจะกี่ทีตายนะครับ1ที2ที3ที4ที5ที6ทีตายนะครับดาบไฟก็ ดาบนี่ก็ถือว่าแรงเลยนะครับโอ้โหแล้วก็เท่ด้วยดูไฟดิ <laughs> โอ้โหโคตรเท่เลย แล้วเราก็จะมารีวิวดาบสายฟ้าเนาะ ดาบสายฟ้า อันนี้ก็จะเป็นดาบสายฟ้าเนาะ เมื่อกี้ก็5ที6ทีตายใช่ปะเมื่อกี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาลองดาบสายฟ้าเนาะ2 3 4 5 6 7ดาบสายฟ้าก็ประมาณ7ทีนะครับก็ถือว่าแรงมากเลยเนาะดาบสายฟ้า เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่คราฟอาวุธเนาะว่าใช้อะไรคราฟบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คราฟอาวุธเลยเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่คราฟอาวุธนะครับแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กด N เลยนะครับ อันนี้ก็เลือกสร้างอาวุธ เดี๋ยวผมจะลองตีสักอย่างนะ ไม้เบสบอลละกัน อันอยู่อันสุดท้ายดิ ตีเงี้ย อ๋อตีไม่ติด แก้มือแก้มือแก้อีกรอบ ได้ปะ เงินเหลือไหมนะไม่รู้ เงินไม่พอ ท่อนสูงไม่พอก็สำหรับการตีอาวุธก็จะมีประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่ ชอบแนว roleplay ก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟนี้กันได้นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ